อ๋อ ใช่ค่ะ ก็เพิ่งสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A กันค่ะ ติดกันทั้งบ้านเรียบร้อยเลยค่ะ
คือเป็นกันหมดทุกคนเลยเหรอ
เว้นคนนี้กับคนนี้ค่ะ ใช่ วันนี้ที่พี่ออมไม่มาก็ป่วย
เอออันนี้เริ่มต้นจากใครก่อนฮะ
เริ่มจากอะไรอะ
อะไร
อะไรอะ
เอาก็เด็กโซเชียล ก็เด็กโซเชียล
เริ่มเริ่มจากออก้าก่อนค่ะ
เอ้ยออกัสหลังๆเลย
เออใครก่อนว่าเดี๋ยว
ออเกตแล้วก็ออกูดแล้วก็
อ๋อ เกตเป็นด้วยเหรอ
เป็น
เกตไม่ได้เป็น
ออเกตเป็นหวัดแม่
เออเอาโอเคเป็นวันเอา
เดี๋ยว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 
แม่ออเกตเป็นหวัด
โอ้ตายสัมภาษณ์สัมภาษณ์กันงงๆแล้ว
เกตก็เป็นด้วยเหรอเป็นด้วยเหรอ
เป็น
เป็น
เกตไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่
ป่ะคะ
เอา
ไม่ได้เป็นเกตอย่าให้แม่งงดิ
เออ พอเถอะเลิกสัมภาษณ์เถอะ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ใช่ใช่คนเนี้ยเขาก็ไข้หวัดสายพันธุ์เอแต่ว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาไข้สูงแบบสี่สิบประมาณวันครึ่งแล้วยังไม่ลงก็เลยมีอาการแบบชัก พอชักปุ๊บเราอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีคุณหมอก็เลยแบบนั้นขอขอจับสแกนสมองได้ไหมเพราะปกติไม่ควรจะชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สแกนสมองแล้วก็รอดูอาการก็ตกใจใจหายเหมือนกันค่ะครั้งแรกในชีวิต
แล้วคือต้องต้องบอกว่ามันเป็นไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนฤดู
ตอนออกูดทำมันรู้สึกยังไง
ทีแรกเราคิดว่าเป็นโควิดไงติดกันทั้งบ้านแล้วกูเพราะมันเริ่มจะทยอยทีละคนทีละคนทีละคนมาไงปรากฏว่าเฮ้ยคนแรกอาการโควิดเป๊ะเลยแต่ดันไม่เป็นเป็นไข้หวัดใหญ่ตอนหลังตอนหลังก็ทยอยติดไข้หวัดใหญ่กันสบายสนุกสนานทั้งบ้านเลยฮะใช่
เห็นว่าก่อนอันนี้ก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ฉีดแล้ว
วัคซีนหมดวัคซีนหมดใช่ใช่ฉีดกันทุกอย่าง
ฉีดแล้วค่ะเราอาจจะไปโดนเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงเราอาจจะนอนน้อยด้วยพอดีปิดเทอมก็เที่ยวกันสุดฤทธิ์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ล่าสุด
พอสแกนแล้วแล้วเป็นไง
เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ไม่ก็
ตอนนี้ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจอะลองดูไหมล่ะ
<laughs>
<laughs>
ณตอนนี้ไม่มีผลกระทบอะไรค่ะไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นจากการที่เป็นไข้
ไม่มีไม่มีไม่มี
มาจากการเป็นไข้สูงค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมครับพี่จูนที่แบบว่าป่วยและชักอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกของออกู๊ด ใช่ใช่
ใช่ใช่
ครั้งแรกของครอบครัวที่มีความรู้จักเรื่องอาการชักเนี่ยคือเขาคนแรกเลย
ณตอนนั้นน่ะ
ความรู้สึกแม่เราตกใจหรือว่าเรามันเป็นสิ่งที่ใหม่
โอ้ ตกใจเลยค่ะเพราะว่าชักต่อหน้าเราอะ แล้วเราก็นั่งอยู่ในห้องปลายเตียงแล้วเพราะเราเห็นเราเช็ดตัวเขาอยู่กับพยาบาลอยู่แล้วแล้วเห็นพร้อมกันเลยดีที่มันเห็นพร้อมทั้งพยาบาล ใช่แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีก็ดีที่ใกล้มือหมอมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ควรเกิด
น่ากลัวเนอะ น่ากลัวใช่
ณณตอนนั้นคุณหมอบอกไหมครับว่าถ้าเกิดว่า
ออกูด ตอนออกูดชักมันรู้สึกยังไงอะ
มาช้าหรือว่าไม่ได้เห็นว่าน้องชักอยู่จะแบบ
เอากุดไม่ได้รู้
ใช่ใช่ค่ะ
ก็หนักหนัก
กูรู้ดิ
คือถ้ามันจะมีอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดบางทีชัก
กุดไม่รู้
ขึ้นสมอง
แล้วแล้วหายแล้วคือแล้วไม่แล้วก็ไม่มาตรวจแล้วหรืออะไรเงี้ยอันตรายจะมีค่ะก็จะมีตามมาใช่
แล้วแล้วมีนะที่เขาบอกว่าชักแล้วขึ้นสมองไง พวกเออมันเด็กๆกับบางที
ใช่ ใช่
เด็กแบบ ห่างไกลโรงพยาบาลพ่อแม่ก็คิดว่าโอ้คงเดี๋ยวก็คงหายอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยอันตรายนะฮะหมอบอกเลยว่า ถ้าเกิดอาการมีไข้ปุ๊บเนี่ย อย่าสงสัยหรืออย่าลังเลหรือคิดว่ามันจะหายเองอันดับแรกต้องถึงมือหมอก่อนนะฮะจะเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันปลอดภัยสุดฮะ
อย่างนี้พอชักแล้วถ้ามาไม่ถึงมือหมอหมอน้องอาการจะเป็นขั้นไหนอะไรยังไง
ขึ้นสมองไง
แต่ก
ใช่ไหมที่มัน็ชักขึ้นสมองอ่ะ
ใช่แต่ว่าอย่างอย่างของออกู๊ดอะชักแล้วเราก็ถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยคุณหมออยู่ใกล้มือหมอก็เลยขอสแกนสมองแต่เขาบอกว่าดีแล้วที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลถ้าเกิดบางทีปล่อยไว้มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่อไปจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้เรียกว่ามีภูมิกันทั้งบ้านแล้ว
ถูกเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ภูมิแล้วนะ
ใช่ใช่
กูดกูดโอเคไหมครับเราโอเคยัง
โอเคไหมครับ
เออโอเค
แรงยังน่าจะโอเค
โอเคครับ
เราโอเค
แต่คนที่ยังตอนนี้ยังมีคนที่ยังไม่เป็น
เหลือเหลือคนนี้
ก็เหลือออเกรสที่ยังไม่เป็น
ยังไม่ได้เป็นค่ะ
โอ
อ่า
เพราะ
เคเป็นหวัดแล้ว
ออ
แล้วมันคนละโรคกันลูก
ออเกรสเขาแข็งแรงแข็งแรงส่วน
ก็น่าจะแข็งแรงดูจากคลิป
ส่วนมากคนแข็งแรงจะไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเอ
โอเคอยากเป็นไหมลูก
อ
อยากเป็นไหมคะ
เราเหลือคนเดียวในบ้านทำไมอ่ะ
เอาเกต
ไม่อยากเป็นออเกรสไม่อยากเป็น
โอ้แต่เขาผอมลงแก้มลดลดยุบแล้วนะ
ผอมลงค่ะตามวัยค่ะ
เขาเขาอดนมไง ตอนนี้เขาอดนม
อยากยืนตรงเนี้ยเกขยับไปหาพี่กุลหน่อย
แล้วก็เล่นเล่นเล่นวันเวด้วยใช่ไหม
ไม่นะไม่นะไม่
ฮะ
เกเล่น
อย่านะ
หรือว่าเราจะสวยขึ้น
เออพี่
เราเป็น
เออ
กล้าพี่กล้าอยาก
สาวขึ้น
ด้วยตามวัยด้วยแล้วก็ก็เป็นธรรมดาค่ะหยุดนมเพื่อไม่ให้กินนมกลางคืนแล้วฟันผุเพราะว่ากินนมแล้วไม่แปรงฟันแล้วกินทีประมาณเป็นแกลลอนมันไม่ควรเกิด
อ่าอ่าอ่า เออ
ไม่ควรเกิดกับเด็ก
ใช่เออตกลงกินนมเป็นแกลลอนไหมคะ <laughs>
อย่างอย่างช่วงแรกๆที่งดน้องมีแบบว่า
งองแงไหม
ไม่ค่ะเรามีทริคเลยค่ะเพราะว่าเขาโดนถอนฟันเลยค่ะ
ไม่
พอถอนฟันปวดเองเจ็บเองเขาก็บอกเลยว่าเขาจะไม่กินนมตอนกลางคืนอีกแล้ว
เออ แล้วออก
ก็เลยได้ร่างนี้มา
แต่ออกออกออกเกตเก่งนะถอนฟันเองได้ด้วยใช่ไหมคะ นี่เป็นไงล่ะ
ไงล่ะ
ฟันถอนเองทุกซี่นะคนเนี้ยสุดยอดเลยเก่งเก่งคนนี้เก่ง
แกร่งที่สุดในบ้านเลยหรือเปล่าพี่
อะไรนะ
หมายถึงความแข็งแกร่งที่สุดในบ้าน
ความแข็งแกร่งใช่ไหมออก
หรือว่าตอนนี้ลดลงแล้วเพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่มีพละกำลัง
คือใช่เขาเขาอาจจะเป็นตอนนั้นเขาเนื้อเยอะไง
อ่า
เขาตกบันไดตกเก้าอี้ตกอะไรเนี่ยไม่เจ็บตัวจะเด้งกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนื้อเยอะ เออเหมือนออก้าเหมือนกันออก้าก็จะเนื้อเยอะกระดูกเยอะเวลาตกอะไรเงี้ยจะจะโอกาสจะเจ็บยากใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่แน่แล้วนะผอมลงแล้วเนอะใช่ไหมเกส
สวยขึ้น
ใช่ไหม ยิ้มให้พี่ดูหน่อยเร็ว
สวยแล้วไหนไหนยิ้มยิ้มไปสวย
มองไม่เห็นเลย
ใช่ไหมฮะไหนดูฟันดิดูฟันที่
ยิ้มไหนโชว์ฟันนี้
ดูฟันดิ
ถอนเองแง
โอเค
่